อย่างนี้นะครับเอาไปทำกับข้าวอร่อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูก่อนนะครับว่าระบบรากเขาเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะเขาจะยึดเกาะติดกับรากยางนาเห็นไหมครับนะครับเพราะมีคนสงสัยแล้วก็ถามเรามาหลายคนเหมือนกันนะครับว่าเออเขาเกาะติดกับรากยางนายังไงนี่ครับเชื้อขาวๆครับแล้วก็เขาจะเกิดมาเป็นสปอร์ให้เราแบบนี้ตัวนี้ก็คือเป็นเชื้อเห็ดให้เราต่อไปได้นะครับเราก็ทำการปาดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ฝังไว้แค่นั้นเองสิ่งที่เราอยากจะมาปลูกป่าเราต้องการสร้างแหล่งอาหารในภายภาคหน้าเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าอาหารมันขาดแคลนถ้าเราสามารถสร้างแหล่งอาหารของเราได้มันก็จะเอื้อประโยชน์ต่อคนรอบข้างแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยก็เลยตัดสินใจมาปลูกป่าก็มีคนทักท้วงเยอะว่าผมบ้าพอหลังจากนั้นมาปลูกป่าได้สามปีมีเห็ดออกทีนี้ก็มีแต่คนมาเก็บเห็ดคนบ้าก็ถือว่าดีอยู่ครับและตอนนี้ก็เริ่มยอมรับกันเยอะแล้ว
ที่มันมีเห็ดออกสาเหตุที่มันออกเพราะอะไรครับคุณเอก
ครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ในเรื่องของดินด้วยในแร่ธาตุของดินนะครับแล้วก็ในการทำน้ำเชื้อการลงน้ำเชื้อของเรานะครับ
เราลงน้ำเชื้อลงที่ต้นกล้า
ใช่ครับลงที่ต้นกล้าเลย
เราต้องมีต้นยางนาที่มันมีเชื้อใช่ไหม
ใช่ครับผม